จังหวัดลำดงเลย
ใจนางแล้วมันดังทางรถ ช่างคดเหลือจากคะแนนเจ็บปวดใจจังฉันชอบใจจริงเจอผู้หญิงรวนเรใจนางละคล้ายทางรถเมล์รักง่ายจ่ายเจไม่เห็นจริงหรือว่ารูปสวยเด่นรักเลยยิ่งใจจริงอยู่ไหนนอนางใจพี่นี่เปรียบดังรถบรรทุกรักนะ หมดรอบครับ กลับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ เอ่อ ขอบพระคุณท่านกำนันฉิงด้วยนะครับที่เหมาให้รอบแรก
ครับผมครับผมใช่ใช่
แล้วก็ขอบพระคุณพี่ค้ามจากทุ่งลุยลาย
ครับผม
นะครับรอบที่สองจัดให้เป็นรอบฟรีเหมือนกัน
ครับ
พี่ค้ามเหมาให้นะครับจากทุ่งลุยลาย
จัดให้
กับขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวรอบสองในใจจังหวะสามชา
สามชาติเลย
จัดให้เลยครับขอสาวอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มาหน้าความตาสามสิบ
สุด
น้องอายุปิดปิดปิดสามสิบสามสิบทำไมยังสวย กราบขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณพี่ค้ามจากบ้านทุ่งลุยลาย
ครับผม
ขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวพบกับพี่เทิดบ้านทุ่งสโหนทอง
โอ้โห
วันนี้มาด้วยมาร่วมด้วยนะครับร่วมทำบุญ
เออแจ๋ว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 
นะครับในจังหวะ รำวงกันดีกว่า
อ่า
อีกหนึ่งรอบนะครับพี่เทิด
มันมันเลย
มันๆเลย
เอามันมันเลยจัด
เดี๋ยวจัดให้ครับพี่โทรมาทุกคืนรักเธอจะมาทำไม
อ่า
อาเจ้าไปรักใครช้ำใจและสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมครับ กราบขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณพี่เทิดจากบ้านทุ่งสโนทอง
ครับ
นะครับ
เฮ้ย
ครับพี่ยอด
มึงกวนตีนกูไอ้สัตว์
เปล่าครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ยอด
กูไอ้ยอดลูกกำนันชิง
กำนันยิ่งครับกำนันฉิงและวันเพ็ญครับพี่
ยิง
กูหยอกพวกมึง
ครับพี่
ขอเพลงหน่อยไม่ได้ตีมแบบยาวๆหน่อยไม่ได้อะ
พี่อยากฟังเพลงคือเอาง่ายๆคือพี่จะเหมา
เออ กูขอเหมาลำคนเดียว
เฮ้ยทุกคนได้ยินแล้วนะรอบนี้พี่ยอดเหมาลำคนเดียว
อ๋อ
พี่อยากฟังเพลงของใครครับ
เอาเพลง เพลงของชายเมืองสิงห์
ชายเมืองสิงห์
ศิลปินแห่งชาติพี่
ชื่อเพลง
นั่นอะไร
ไหนอะ
เฮ้ย
เอาเยอะเหรอเฮ้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ไอสัตว์มีงานศพก็ไม่เว้นเหรอ
ผมเคลียร์ให้มีอะไรเคลียร์ให้
เฮ้ย
ครับพี่
ไม่ใช่อย่างนั้น
ก็รู้พี่จะขอเพลงไง
พี่ขอเพลงหน่อยได้ไหม
ของใคร
ของชายเมืองสิงห์
ศิลปินแห่งชาติ
ชื่อเพลง
นั่นอะไร
ไหนอะ ไอสัตว์ไม่รู้จักลูกก๊อฟลูกบางกรวยซะแล้ว ให้พี่เดินสะดวกเลยเนาะ
ใจเย็นใจเย็น
ครับพี่
พวกมึงเข้าใจกูผิดนะ
ก็รู้ว่าพี่จะขอเพลง
กูขอเพลงศิลปินแห่งชาติหน่อย
ชายเมืองสิงห์
ชายเมืองสิงห์
ศิลปินแห่งชาติ
อ่ะ
เออ
ชื่อเพลง
ไหนอ่ะ
นั่นอะไร สลับกันแล้ว
มันทะเลาะกันแล้วพี่
เอางี้พี่เหมากี่รอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเจียวจ้าวกันวะ
อืม
อ่ะ
คุยกันให้เรียบร้อยก่อน
โอ้โห
ดูลิเกไม่รู้เรื่องเลย
แล้วแม่นี่เพิ่งมาดูลิเกแล้วสาวๆนั่นเลย
ไม่ใช่สาว
นี่สาวขึ้นกระไดอ๋ออ๋ออ๋อ เวลาเยี่ยวเวลาขี้สาว
ไม่ใช่เขาเป็นชาวต่างชาติ
ต่างชาติที่อะไรผมบอก
แก่ อ้าวเงียบเลย
เอางี้พี่เหมากี่รอบดีกว่า
เอาสามรอบ
สามรอบ
เออ
เพลงนั่นอะไร
ใช่
จัดให้พี่เขาหน่อย
สามรอบนะพี่ music นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร
หมดแล้วครับสามรอบจากพี่ยอดลูกกำนันยิ่ง
เฮ้ย
ครับ
มึงกวนตีนกูเหรอไอ้สัส
มันไม่ได้กวนตีนครับพี่
ตีนกูเหรอ เฮ้ยเฮ้ย กูไอ้ยอดลูกกำนันยิ่งมึงกวนตีนกูไอ้สัส
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
กูบอกแล้วไงกูต้องการอะไรต้องได้อย่างนั้นมึงกวนตีนกูเหรอ
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นมีเรื่องมีราวผมขอร้องพี่ผมขอร้องขอร้อง
เอา
มึงอย่าทำแบบนี้
อ้าวพี่
กูไอ้ยอดกูมึงกวนตีนกูเหรอ
ไอ้เหี้ย ไอ้โง่
แล้วมึงเอาเบียร์ไปทำไมอ่ะ
ขอกินแป๊บนึงแม่มุกล็อก
นพรัตน์เล่นไหม
เฮ้ย
พี่มีเรื่องมีราวผมขอร้องงานวัดงานวาพี่หาอะไรฮะ
โล อะไรครับพี่
เบียร์กูไปไหน
อันนี้ป่ะพี่
ไอสัตว์ขโมยไอ้เนี่ย
พี่ระวัง
หูหู
ยังยังไม่ถึง
ยัง
อ๋อ
คนละมุก แม่งเล่นดักหมดเลยไอ้เหี้ย
ระวังตาตาตาพี่ตาตา
พี่ยอดครับ พี่ครับ
จมูกจมูกพี่ตาพี่จมูกจมูก ปล่อยปล่อยปล่อยมันปล่อยมัน
จบยังไงวะ
พี่ยอดครับ ผมว่าพี่เมาพี่กลับเถอะ ผมไม่อยากมีเรื่องครับพี่
ใครเมา กูไม่เมา นี่มึงกล่าวหาว่ากูเมาเหรอ
ก็ผมเห็นพี่เดินเซมาเนี่ยแล้วเขาจัดงานกันพี่มาป่วนความวุ่นวายแบบนี้มันไม่สมควรนะพี่
เอางี้ว่ะ ในฐานะ
ฐานะ
เนี่ยพี่เมาแล้วเนี่ยพี่รู้ไหม
กูไอ้เย่
ไอ้ยอด
เป็นลูกกำนันยง
กำนันยิ่ง
วันนี้มาเที่ยวงานเวท
งานวัดโอ้ไอ้เหี้ยไม่ถูกสักที
กูต้องการจะมีเรื่อง
แต่ผมไม่อยากมีเรื่องครับพี่
กูจ้างมึงสองพัน มึงต่อยหน้ากูหน่อยได้ไหม
ไอ้โป้ง
พี่จะจ้างผมสองพันสามพันสี่พัน
อย่าเลยหน้าเขาปลอม
ผมก็ต่อยหน้าพี่ไม่ได้หรอกเพราะผมก็รู้อยู่ว่าพี่เป็นใคร
หน้าเขาปลอมทั้งหน้า
กูจ้างมึงสองพัน
ผมไม่ต่อยครับ
สองพันให้ต่อย
ผมไม่ต่อย
ไม่ต่อยกูต่อยเองไอ้สัส
เปลี่ยนพี่ เปลี่ยนไปจ้างกูได้ไหมฮะ
พี่ยอด
เฮ้ย ไม่เสือก
ไอสัตว์จะต่อยให้ซิลิโคนเคลื่อนเลย
พี่ยอดครับ
กูนี่ลูก
พี่อย่าหาเรื่องผมเลยดีกว่า
กูนี่ลูกศิษย์เขาทราย
คือ
เขาเมาเฮ้ย
คนเดียวก็เล่นได้วะ
มุกแม่งดีหายเลย
ผมว่าพี่เมาพี่กลับบ้านไปเถอะพี่
เอางี้สองพันไม่ต่อยใช่ไหม
ผมไม่ต่อย
กูจ้างสามพันห้า
เท่าไหร่นะ
สามพันห้า
กูเอาสามร้อยห้าสิบเท่านั้นแหละ
เปลือก
อย่าไปยุ่งกับเขา
สามพันห้า
สามพันห้าผมก็ไม่ต่อย
ต่อยหน้าแพงๆของกูหน่อยนะ
ผมไม่อยากต่อยแต่พี่ทำแพง
นี่นี่นี่ ทำจมูกมาแสนกว่า ทำคางมาอีกสองแสนสี่
อืม
ควักตาเปลี่ยนเบ้าตาดำอีกสี่ล้านกว่า
เออ
มึงช่วยต่อยกูหน่อยเลยวะ
ผมไม่ต่อยครับพี่
ถ้าต่อยไม่ต่อย
ผมไม่อยากต่อย
มึงจะต่อยไม่ต่อย
บอกบอกว่าไม่ต่อยไง
ไม่ต่อยกูต่อยเอง
พี่ธง ทำไมพี่เป็นแบบนี้เนี่ย
ก็พี่ไม่อยากมีเรื่องพี่ไม่อยากทำร้ายคนเมานี่
ทำไมพี่ไม่สู้เขา
พี่ไม่อยากสู้
ถ้าพี่ไม่อยากจะสู้พี่เอากางเกงมาให้ฉันแล้วพี่ก็เอากระโปรงฉันไปฉันจะไปสู้กับพี่ยอดเขาเอง เอามาสิ
เอาสิธง
เดี๋ยวพี่เคลียร์เรื่องนี้เองต้องอยู่เฉยๆก่อน
เปลี่ยนเลยธงกูอยากดูอ่ะ
ผมให้โอกาสพี่อีกครั้งหนึ่ง
มึงจะไปไหน
อยู่นี่
อยู่นี่ พี่เมาพี่กลับไปเถอะครับผมไม่อยากมีเรื่องกับพี่
ต่อยหน้ากูแล้วกูจะกลับ
ไม่ต่อย
กูให้มึงต่อย
ไม่ต่อย
ไม่ต่อยกูต่อยเอง มึงต่อยกูไอ้
ให้กูออกแรงด้วย
ได้ถ้าเป็นเช่นนั้นมึงกับกูเห็นดีกัน
เอาซะมั่งเฮ้ยคนในสถานที่นี้จำไว้เลย
ทำไมวะ
ใครอย่ายุ่งนะใครอย่าห้ามนะ
มึงอยู่ไหน
อยู่ทางนี้ เดี๋ยวถ้าใครห้ามมีเรื่องกับกูเลย
สู้กูไม่ได้หรอกไอ้ยอด
ใจเย็นถ้ามึงเก่งแล้วก็มึงเข้ามา
ใครอย่าห้ามนะกูขอนะ เดี๋ยวถ้าใครห้ามจะตบให้คว่ำเลย เฮ้ยพี่ยอดฟันไม่เข้า
เฮ้ย
มึงหนังเหนียวไอ้ยอด
มันมีผ้ายันเว้ย
ฮะ อีคิวเขาเรียกมึงอ่ะมึงอ่ะ
มา
ใครอย่าห้ามนะมึง ไอ้ผมก็ฟันไม่เข้าเฮ้ย
เฮ้ยมันใส่ผ้ายันเหมือนกันเลยเว้ย
กูก็มีเว้ย
เดี๋ยวถ้าใครห้ามกูจะตบให้คว่ำเลย
เฮ้ยระวังไว้ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหยุด
เอาห้ามเลยไอ้สัตว์ ห้ามเหรอ ไอ้สัตว์ห้ามเหรอ ฮะ
ใครดูให้ดีก่อนใคร
ใครไอ้ตัวที่มีปัญหาเมื่อคืนเปล่า
แม่
ไอ้สัตว์เคลียร์ให้จบก่อนในไลฟ์เดี๋ยวก่อนนะไอ้เด็กเหี้ย
แม่
ยังไงไอ้สัตว์เดี๋ยวก็ต้องมานั่งไลฟ์สดร้องไห้กันอีก
ไอตัวนี้เหรอ
ฮะ ใครมึงใคร
ใจเย็น
มึงใคร
ขอโทษครับหนูไม่รู้เรื่องเลยครับ
ขอโทษอะไรไม่ขอใครตำรวจ
ตอนนี้ต
หนูจะไม่เสือกเรื่องชาวบ้านแล้วครับ
ดีแล้วอย่ายุ่งให้มากนักไอ้สัส
มานี่นั่งนี่ ไปนั่งกับแม่น้ำพริกเลยนี่นั่งนี่ นั่งตรงนู้น
นี่ครับ
นั่งเฉยๆไอ้สัสเตะป๋อง ไปมึงไป
ไอสัตว์นั่นกินไปสามทีเมาขนาดนั้นเนี่ย
ผมไม่ได้คนอื่นคนไกลครับ
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวหน้าเริ่มคักเลยทีนี้หน้าเริ่มคัก
ไอ้ผมยังเหมือนเดิม
ไอ้สัตว์กูกำนันยิง
กำนัน
โอ้มาสิพี่ ไม่เห็นมีใครบอกเลย
เมื่อกี้ใครตีกู
ไอ้อ้นครับ
ใครตีกู
ไอ้อ้น ผมห้ามแล้วมันไม่ฟังเลย
ไอ้อ้นตีกูอะ
จริงๆ
แต่กูเห็นไอ้อ้นยืนตรงนี้นะ
เฮ้ยเห็นกระตาเชียว
อย่าให้กูรู้นะว่าใครตีกูนะ
ไม่ต้องพูดใครพูดอะไร
ไอ้ยอด
ป๊าป๊า
เกิดเรื่องอะไร
นั่นเป็นว่างงนะ
เขาจะเล่านะแม่
ผมนะ
อ่ะ
นี่ผมไปก่อน
มันอย่างนั้นเลยเหรอ
ผมไม่รู้ครอบครัว
มึงทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
แล้วผมอ่ะยัง
ไม่จริง
ไปได้พ่อ
ไม่ พอไอ้เหี้ย พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
พ่อ ไอ้ ไอ้ชุดเขียวชื่ออะไรวะ ไอ้ชง
ไอ้ธง
มันมาหาเรื่องฉันนะพ่อ
ใช่ไอ้ธง
ฉันเชื่อไหมป้าป๊า
เออ
ผมเดินมางานวัดกำลังเต้นเลยอีวับแฉวับในวับแฉ ไม่ได้คิดจะมีเรื่องอะไรสักนิดหนึ่ง
เออ
แต่ไอ้พงเนี่ยเดินเข้ามามาสะกิดขาบอกว่าแม่งอยากมีเรื่องชวนผมต่อยตอนแรกใจผมไปเวทีอ่าโคกกำเนินนะ
ทำไม
ลาดดำเนิน
ล่าเลย
เออ
ผมไปไม่ไหวผมไม่รู้ว่ารถไปไหนอะผมบอกว่ามึงไปต่อยกูเคคุยไหม
เควันเควัน
เควัน ผมว่าไอ้เควันคืออะไรวะ
เออ
ผมก็เดินดิ่งดิ่งไปนะผมไปเดินแถวอะไรนะโจอะไรชนี ลุมพินี
ลุมพินี
ตามไปลุมพินีป๊าป๊า
เออ
ผมบอกว่าเดี๋ยวก่อนแล้วโทรไปชวนนะ เขาขอเลยบอกกูเลยลูกที่เขาขอนะ
เออ
เขาคือ
ผม เขาเมา
ไอ้เหี้ยไม่ท้อด้วย
แล้วยังไงวะวะ
แล้วผมเมาเองนะมันก็ชวนผมไป
เออ
ถ่ายไฟเลย
ไฟไฟ
ถ่ายไฟไปตีปอดผมไม่ไหวหรอกถ่ายไฟอ่ะทำไมผมงงไง
เออ
กูก็เอองง กูก็งง
มันเป็นอย่างเงี้ยป๊าป๊า
เดี๋ยวพ่อเคลียร์ให้มึงยืนเฉยๆก่อน
ป๊าป๊า
จริงๆเขากำนัน
ป๊าป๊าต้องเคลียร์ผมอะ
แน่นอนมึงลูกกูอ่ะ
ผมไม่ ผมไม่ยอมไม่เคยกลัวใครแล้วมีแต่เรื่องมีแต่ราวงงมากเลย
เออ
ป้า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  ป้าต้องจัดการนะ
เดี๋ยวพ่อจัดการ
ลูกกำนันยิ่งจะไม่ยอมใครเด็ดขาด
ถูกต้องลูก
ไปจัดการเลย
พ่อจัดการให้
ป้าป้าป้า ป้าป้าต้องสู้ให้เต็มที่ป้าไม่ต้องกลัวพวกเราเยอะจัดการแม่งเลยป้า
โอเค ได้เลยลูกพ่อ
ป้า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 ดูนะป้าไม่หันหลายรอบเกินงงนะเนี่ย
บอกบอกป้าไม่บอกไม่มีอะไรบอก
ป้าป้าต้องสู้เต็มที่อะ
กูเป็นคนที่ไม่รำคาญซะด้วย เป็นคนที่ไม่รำคาญลูกอ่ะ
ไปจัดการมัน
เดี๋ยวพ่อจัดการให้
อ้น
ให้กูอันไหนจ้ะ
เอางี้
ครับ
กลับบ้านไปก่อนลูก
ไม่กลับ
ไอ้หนูเอ็งกลับบ้านไปก่อนเดี๋ยวครั้งนี้พ่อจัดการ
ไม่ไม่เอาไม่กลับ
ไอ้เหี้ยดื้อซะด้วย
ผมหยอกนั่งฟังนี้ก่อน
เอ็งจะอยู่เหรอลูก
ดูว่าพ่อจัดการจริงไหมพ่อผมกลับก่อน
อะไรของมันวะ